นอกเหนือจากภารกิจหลักที่ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ มุ่งมั่นดูแลประชาชน ให้ได้รับสิทธิการรักษาพยาบาลอย่างทั่วถึงแล้ว ก็ยังมีบทบาทสำคัญในการคุ้มครองสิทธิเพื่อช่วยให้ประชาชนเข้าถึงการรักษา โดยจัดตั้งหน่วยรับเรื่องร้องเรียนอื่นที่เป็นอิสระจากผู้ถูกร้องเรียน ซึ่งเป็นหน่วยงานตามพระราชบัญญัติ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ มาตรา 50 วงเล็บ 5 ในการเป็นศูนย์คุ้มครองสิทธิของประชาชน วันนี้ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ส่งเรามาดูหน่วยร้องเรียนแห่งแรกในประเทศไทย ที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครนายกค่ะ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจถึงการทำงานของหน่วยรับเรื่องร้องเรียนอื่นที่เป็นอิสระ มาตรา 50 วงเล็บ 5 ว่าแท้จริงแล้ว หน่วยงานนี้ช่วยในการพิทักษ์สิทธิของประชาชนเราได้อย่างไร หน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานแรกของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในประเทศไทย ที่มีความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือประชาชน ให้ได้รับสิทธิในการรักษาอย่างเป็นธรรม หน่วยรับเรื่องร้องเรียนอื่นที่เป็นอิสระจากผู้อื่นที่ถูกร้องเรียนมาตรา 50 วงเล็บ 5 เป็นอย่างไรนั้น เราไปคุยกับอาจารย์บุญยังกันค่ะ
หน่วยรับเรื่องร้องเรียนอื่นที่เป็นอิสระจากผู้ถูกร้องเรียนเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลย เดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าเวลาคนไข้ไปโรงพยาบาลเนี่ย เจ้าหน้าที่จะดูแลดีกว่าสมัยก่อนนี่เยอะ ดีกว่าเยอะพอมีหน่วยนี้ครับ แล้วก็หน่วยรับเรื่องร้องเรียนเนี่ยมันไม่ใช่หน่วยหาเรื่อง เพราะฉะนั้นเรื่องที่ร้องเรียนเนี่ยอาจจะบางจังหวัดอาจจะมีมาก บางจังหวัดอาจจะมีน้อย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของให้บริการไม่ได้มาตรฐาน ไม่อำนวยความสะดวกให้กับคนไข้
และเพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจถึงการทำงานของหน่วยรับเรื่องร้องเรียนอื่นที่เป็นอิสระจากผู้ถูกร้องเรียน มาตรา 50 วงเล็บ 5 มากยิ่งขึ้น จึงเล่ากรณีตัวอย่างของผู้ป่วยโรคหัวใจรายหนึ่ง ที่ประสบปัญหาระหว่างการส่งตัวไปรักษาพยาบาลค่ะ
อย่างกรณีของเคสของนางทรัพย์ภูลศรีเนี่ย ญาติซึ่งคุณพรเพ็ญภูลศรีเนี่ยได้โทรศัพท์มา แจ้งให้ทราบว่า พาคนไข้ไปที่โรงพยาบาลโรคทรวงอกแล้วไม่สามารถจะดำเนินการต่อได้ เนื่องจากใบส่งตัวของจากโรงพยาบาลองครักษ์หมดอายุนางพรเพ็ญภูลศรีได้โทรศัพท์มาหาผมเพื่อให้ประสานงานกับทางโรงพยาบาลนครนายกที่ส่ง เคสนี้ไปให้โรงพยาบาลทรวงอก
เขาไม่สบายครับเป็นโรคหัวใจรักษาอยู่ที่องครักษ์มาก็หลายปีแล้ว หมอองครักษ์นะเขาก็ส่งตัวมาที่นครนายก เพราะว่าไม่เครื่องมือไม่ค่อยพร้อมเงี้ยแต่แล้วก็มารักษาที่นครนายกอ่ะจะส่งตัวไปที่ทรวงอกใช่ไหมท่านี้เขาก็ส่งไปแล้วรอบหนึ่งเขาก็นัดให้ไปอีกแล้วท่านี้หนูได้ทราบจากโรงพยาบาลทรวงอกอะว่าไอ้ใบส่งตัวนะหมดอายุ แล้วท่านี้หนูก็โทร ติดต่อกับ ศูนย์ประสานงานเคสเนี้ยแบบว่าใบส่งตัวของนครนายกหมดอายุ หนูก็โทรมาปรึกษา แล้วพอกลับมานะทางโรงพยาบาลนครนายกก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยเลย
แล้วตอนนี้คุณแม่เป็นไงบ้างคะ
ก็ค่อยยังชั่วดีแล้วจ้ะ
คุณพรเพ็ญพูนศรียังเล่าให้ฟังอีกว่า ระหว่างที่มีการประสานงานกับหน่วยรับเรื่องร้องเรียนอื่นที่เป็นอิสระจากผู้ถูกร้องเรียน มาตรา 50 วงเล็บ 5 ได้รับความสะดวกในเรื่องการเดินเรื่องขอใบอนุญาตส่งตัวให้กับคุณแม่ วันนี้ทางทีมงานได้มีโอกาสมาเยี่ยมคุณป้าทรัพย์พูนศรีซึ่งได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลนครนายกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปโรงพยาบาลที่ตอนก่อนนครนายกเขาส่งไปไอ้ทรวงอกกันเป็นไงอยู่
ก็ดีขึ้นจ้ะ
ก็ดีขึ้นนะ
เขาจะผ่าเปลี่ยนหัวใจฉันไม่ผ่า
ไม่ผ่าน
จ้ะ
แล้วไปที่ทรวงอก
จ้ะ
แล้วทรวงอกเขาตกลงเขาทำอะไรให้บ้าง
เขาก็จะผ่าฉันก็ไม่ผ่า เป็นโรคหัวใจเนี่ยใช้บัตรสุขภาพไม่ต้องเสียเงินเลยเนี่ยคนทางเนี้ยเขาไปรักษานะหมดเป็นแสนนะ คนยากคนจนก็ใช้บัตรสุขภาพเนี่ยได้ผลดีมากขอให้มีบัตรสุขภาพตลอดไป คนจนจะได้รักษาไม่ต้องเสียตังค์ขอขอบคุณมากค่ะ
หน่วยรับเรื่องร้องเรียนอื่นที่เป็นอิสระจากผู้ถูกร้องเรียน มาตรา 50 วงเล็บ 5 สะท้อนให้เห็นถึงการเข้าถึงและการคุ้มครองสิทธิให้กับประชาชน จากเดิมที่ปัญหาเหล่านี้ยังไม่มีหน่วยงานใดโดยตรงที่เข้ามาดูแล ศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ภาคประชาชนมีกระจายอยู่ทั่วประเทศ ไม่เพียงแต่ให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนในการเข้ารับบริการตามสิทธิหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่รับเรื่องร้องเรียน ประสานแก้ไขปัญหาการรับบริการที่เป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึง โดยให้เป็นไปตามมาตรา 50 วงเล็บ 5 พรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และถ้าท่านผู้ชมมีข้อสงสัยนะคะ หรือต้องการความช่วยเหลือ สามารถประสานเข้ามาได้ที่หมายเลขด่วน 1330 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ